คงจะได้มี งาน ดี ไอ วาย ประมาณนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็รวมถึงงานการเกษตรต่างๆนะครับปีนี้ก็ว่าจะทำนาโยนเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เริ่มจะทำนานะ มีคลิปที่ทำนาโยนประสบผลสำเร็จนะครับ ไร่ละตันนี่ไม่เกินจริงนะครับเพราะปีที่แล้วนี่เราทำแล้วนะครับไปดูใน playlist ได้นะครับมีตั้งแต่ต้นตั้งแต่โยนจนเกี่ยวเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ก็เราไม่ขายโรงสีอย่างที่บอกนะครับปีที่แล้วเราก็ขายพันธุ์ข้าวเช่าพันธุ์ข้าวเนี่ยขายแป๊บเดียวหมดนะครับก็ เอาเป็นว่าได้เงินดีกว่าขายโรงสีแล้วกันนะครับผม บางคนอาจจะดูคลิปแค่บางช่วงบางตอนก็ อาจจะยังไม่เข้าใจว่าปลายทางมันเป็นยังไงนะครับอยากให้ดูจนจบนะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มจนจบเลยนะครับบางคนเห็นแค่ช่วงมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเรานำเสนอทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะมีทั้งปัญหาทั้งผลที่มันออกมานะครับปีนี้ก็จะลองทำใหม่อีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนพันธุ์ข้าวด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะกันนะครับในช่อง แชร์ความรู้งานเกษตรกับสุรวรรณผงชูรสหรือในช่องเกษตรง่ายสายจันแว่นนะครับผม วันนี้ก็ล่ำลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ